สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยค่ะ ทางช่องมาดาม2พระบ้าน พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลย หรือสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะ ที่ 093-325-3888 093-325-3888 นะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เป็นเบอร์เดียวกันเลยค่ะ จัดส่งฟรีทุกรายการนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางกันด้วย วันนี้นะคะ ทางช่องมาดาม2พระบ้านมาใน EP ที่ 749 นะคะ ราคาเดียว ราคาแบ่งปันกันเลยองค์ละ 600 บาท ราคาเดียวนะคะ ราคาแบ่งปันกันองค์ละ 600 บาทค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ น้องขออนุญาตแจ้งกติกาทางช่องของน้องก่อน สมมติว่าพี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจที่จะปิดพระรายการที่ 14 นี้ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้งกับทางน้องได้เลยค่ะ ว่าสนใจปิดพระรายการที่ 14 EP ที่ 749 นะคะ รบกวนพี่ๆนะคะ แจ้ง EP กับหมายเลของค์พระที่พี่ต้องการจะปิดให้กับน้องด้วยค่ะ เพื่อความสะดวกและรวดเร็วในการจัดส่งจะได้ไม่มีการผิดพลาดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการแรกรายการที่ 1 กันเลยเนาะวันนี้นะคะ วันนี้มีมาด้วยกันทั้งหมด 28 รายการด้วยกันค่ะนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมจ้ะเนี่ยนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมมาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้นะคะ จะมาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยนะ เหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ ตัวเหรียญค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญกัน ตัวเหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองมีโค้ดด้านหน้า เนี่ยนะคะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองมีโค้ดด้านหน้าค่ะ ส่วนด้านหลังก็จะเขียนปี 2518 สวยเดิมสภาพดีนะคะ มียันด้านหลังด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เนี่ยนะ เนี่ยนะคะ เหรียญคมเหรียญสวยเลยค่ะ สภาพดีแบบนี้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 1 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 1 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 2 รายการที่ 2 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมรุ่นเจริญพรล่างปี 2517 เนื้อทองแดงรมดำค่ะ เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะ สวยๆเลย เหรียญหลวงปู่ทิมปี 2517 สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหรา รายการนี้นะคะ รายการที่2 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่2รายการต่อไปค่ะ รายการที่3รายการที่3นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกันออกวัดพญาตค่ะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะคะ สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะ มาพร้อมซองเก่าๆ ซองเดิมๆเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวเหรียญด้านในกัน เหรียญนี้นะคะ ตัวเหรียญนะคะ จะเป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองปี 2469 ค่ะ สภาพดีสภาพสวยเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะคะ เส้นเหรียญสวยๆรายการนี้นะคะ รายการที่3 600 บาท เหรียญหลวงพ่อกันออกวัดพญาตนะคะ 600 บาทค่ะ รายการที่3รายการต่อไปค่ะ รายการที่4เป็นเหรียญเป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ เนี่ยนะ หลวงปู่ทวดพิมพ์เตารีดนะคะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักมีคราบเบ้ามาให้เห็นชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์ สภาพดีสภาพสวยนะคะ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้ รายการนี้รายการที่4 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่5รายการที่5นี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นค่ะ เนื้อทองแดงรมดำ <coughs> เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่ออุ้นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำสวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย สภาพดีสภาพสวยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เขียนปี ไม่ทราบปีค่ะ เป็นเหรียญจังหวัดเพชรบุรีนะคะ น่าจะเป็นเหรียญเสาห้าวัดตาลกงค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอรายการที่ 5 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 6 รายการที่ 6 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนื้อโลหะสีเงินลงยาสีด้านหน้า เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินสวยๆลงยาสีด้านหน้าค่ะ สภาพดี สภาพสวยเลยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะ สวยๆเดิมๆเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองฝังเพชรด้านหน้าหรูหราแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่ 6 600 บาท 600 บาทค่ะ รายการที่ 6 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 7 แล้วนะคะ รายการที่ 7 นี้เป็นพระกิ่งเมฆพัดค่ะ พระกิ่งเนื้อเมฆพัดนะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ พระกิ่งเนื้อเมฆพัดมีร่องรอยของการปิดทองเก่าๆเลยค่ะ สภาพดีสภาพสวยมาแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิมมาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ ฝังเพชรด้านหน้าค่ะ สภาพดี รายการนี้รายการที่ 7 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 8 รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ 8 ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เหรียญนี้ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เหรียญเนื้อโลหะสีทองนะคะ สภาพดี เหรียญกลม เหรียญใหญ่เลยค่ะด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยๆเดิมๆนะคะ ด้านหลังยันแบบนี้เลยค่ะ ขอบข้างสวย รายการนี้นะคะ รายการที่ 8 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 9 รายการที่ 9 นี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นเนื้อโลหะสีเงินค่ะ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า สวยเดิมเลยนะคะ เหรียญนี้ติดเส้นสายฝนเห็นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเขียนปี 2507 นะคะ เหรียญอาจารย์ฟั่นเป็นเหรียญเนื้อโลหะ เป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า รายการนี้นะคะ รายการที่ 9 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 10 รายการที่ 10 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนเนื้อโลหะสีทอง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนค่ะ เหรียญเนื้อโลหะสีทองนะคะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เป็นเหรียญรุ่นแรก เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 10 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 11 นะคะ รายการ 11 รายการ 11 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทิมค่ะ เหรียญนี้นะคะ จะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทอง สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหลวงปู่ทิมเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีเงินหน้ากากทองค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้าง สภาพดีสภาพสวยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 11 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 12 รายการนี้นะคะ รายการที่ 12 ค่ะ เป็นไม่ทราบที่นะคะ องค์นี้เนาะเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่ทราบนะคะ เป็นเนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆดำๆ มีรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์แบบนี้ สวยเดิมสภาพดีเลยนะคะ หุ้มรัดกระเช้ามาแบบนี้ค่ะ สภาพดีสภาพสวย มีรอยจานยันชัดเจนนะคะ พร้อมนำไปขึ้นคอได้ค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่ 12 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่ 12 รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 13 นะคะ รายการนี้ค่ะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังค่ะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทอง เหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองค่ะ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง สวยเดิมนะคะ สวยเดิม ด้านหลังยันสวยนะคะ เขียนปี 2467 ค่ะ เนี่ยนะ ด้านหลังก็จะเขียนปี 2467 นะคะ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลย รายการนี้ค่ะ รายการที่ 13 600 บาท รายการต่อไปนะคะ รายการที่ 14 รายการที่ 14 นี้นะคะ เป็นเหรียญเจ้าสัวเนื้อโลหะมีน้ำหนัก เป็นการหล่อเก่าๆหล่อโบราณแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญเจ้าสัวเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะมีน้ำหนักลงยาสีสวยๆด้านหน้าเลยนะ สภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ มีรอยจานยันชัดเจนเลยนะคะ ด้านหลัง รายการนี้นะคะ รายการที่ 14 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 15 รายการที่ 15 นี้นะคะ เป็นเขี้ยวแกะเสือค่ะ องค์นี้นะคะ จะเป็นเขี้ยวแกะเสือหลวงพ่อปานนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้ เนี่ยนะคะ สวยเดิมสภาพดีดูดีแบบนี้เลย จะเห็นรอยจานยันชัดเจนเลยค่ะ ทั่วทั้งองค์นะคะ เห็นรอยจานยันชัดเจนทั่วทั้งองค์แบบนี้เลย ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ มีรอยจาน รายการนี้นะคะ รายการที่ 15 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 16 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์นะคะ <coughs> รูปหล่อหลวงพ่อเงินองค์นี้นะคะ ไม่ทราบกุไม่ทราบพิมพ์ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลย นะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีดูดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน สภาพดีสภาพสวย รายการนี้นะคะ รายการที่ 16 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 17 รายการที่ 17 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หมุนเนื้อโลหะสีทองมีโค้ดด้านหน้า สภาพดีสภาพสวยเลยค่ะ ทองสุกทองสว่าง เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะ ด้านหลังจะเขียนปี 2543 นะคะ สวยเดิม รายการนี้นะคะ รายการที่ 17 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 18 นะคะ รายการที่ 18 นี้นะคะ เป็นพระไพลีค่ะ เนื้อโลหะมีน้ำหนักมีคราบน้ำทองด้วยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย พระไพลีองค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักสวยเดิมสภาพดีเลยค่ะ เนี่ยนะคะ เนื้อแห้งๆ ผิวแห้งๆ ด้านหลังเป็นตรงใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน รายการนี้นะคะ รายการที่ 18 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 19 รายการที่ 19 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เนื้อโลหะสีเงินค่ะ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นปี 2469 เหรียญเนื้อโลหะสีเงินสภาพดีสภาพสวยเลยนะคะ คราบกุคราบเก่านี่คือจะชัดเจนเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง หลังยันสวย มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับค่ะ พร้อมนำไปขึ้นคอ รายการนี้นะคะ รายการที่ 19 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 20 นะคะ รายการที่ 20 นี้ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ 20 นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดงรมดำกระไหล่ทองเก่ากระไหล่ทองเดิม เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อกวยเหรียญนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำกระไหล่ทองเก่ากระไหล่ทองเดิม ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้ค่ะ สวยเดิมนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกเก่าๆกันน้ำได้ รายการนี้นะคะ รายการที่ 20 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 21 นะคะ รายการที่ 21 รายการที่21นี้นะคะ เป็นพระปิดตา นะคะ พระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อผง ฝังตะกรุดด้านล่าง ไม่ทราบพิมพ์นะคะ ไม่ทราบพิมพ์นิ้วมือของเขาสวยๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ หลังยันสวยนะคะ เนื้อผงแห้งๆ เนื้อผงเก่าๆ รายการนี้นะคะ รายการที่21 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่21ค่ะ รายการต่อไปค่ะ รายการที่22 รายการที่22นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้อโลหะสีทองค่ะ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นนะคะ เป็นเหรียญเนื้อโลหะสีทองสวยๆเดิมๆแบบนี้เลย สภาพดี สภาพสวยนะคะ เป็นเหรียญรุ่นพิเศษค่ะ เหรียญหลวงพ่อเปิ่นเนื้อโลหะสีทอง ด้านหลังก็จะเป็นยันแบบนี้นะคะ เขียนปี 2519 มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองสวยๆค่ะ ฝังเพชรด้านหน้าหรูหรา รายการนี้นะคะ รายการที่22 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่23แล้วนะคะ รายการนี้ค่ะเป็นพระหลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลา เนี่ยนะคะ หลวงพ่อปานเนื้อดินพิมพ์ขี่ปลาค่ะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆแบบนี้เลย เม็ดแร่มวลสารนี่คือจะชัดเจนเลยนะคะ สวยเดิม เนื้อแห้งๆ ผิวแห้งๆค่ะ เนี่ยนะคะ ด้านหลังก็จะเห็นมวลสารเลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองสวยๆนะคะ ฝังเพชรหรูหราด้านหน้าแบบนี้เลยค่ะ รายการนี้รายการที่23 600 บาท 600 บาทนะคะ รายการที่23 รายการต่อไปค่ะ รายการที่24นะคะ เป็นเหรียญแตงโมค่ะ เหรียญหลวงพ่อเกษมนะคะ สวยๆ เนื้อทองแดงรมดำ สภาพเคยผ่านการใช้งานมา เนี่ยนะคะ สวยเดิมค่ะ เก่าๆ สภาพเคยผ่านการใช้งานมาแบบนี้เลย สภาพยังดูดีอยู่นะคะ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ตัวเหรียญจะเป็นปี ตัวเหรียญเป็นปี 2417 นะคะ เนี่ยนะคะ เห็นชัดไหมเนี่ยนะคะ ปี 2417 นะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับสีทองนะคะ ฝังเพชรด้านหน้า รายการนี้นะคะ รายการที่24 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่25 แล้วนะคะ รายการที่25 นี้ค่ะ เป็นเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ เนี่ยนะคะ เป็นเบี้ยไม่ทราบที่ไม่ทราบหลวงพ่อ รัดลวดถักลวดเก่าๆมาแบบนี้เลยค่ะ สภาพดีสภาพสวย ด้านหลังก็จะมีรอยจานยันแบบนี้นะคะ สวยๆเดิมๆ หุ้มด้วยกรอบเนื้อโลหะมีน้ำหนักนะคะ องค์นี้ มีเสียงด้านในค่ะ รายการนี้รายการที่ 25 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 26 เป็นพระผงสุพรรณเนื้อดินค่ะ เนี่ยนะคะ พระผงสุพรรณเนื้อดินนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เนื้อดินแห้งๆเก่าๆนะคะ ใบหน้าท่านยังคงเห็นชัดเจนอยู่ สวยเดิมสภาพดีเลย ด้านหลังก็เป็นแบบนี้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบใส่ตลับขึ้นคอได้เลยนะคะ รายการนี้รายการที่ 26 600 บาท รายการต่อไปค่ะ รายการที่ 27 นะคะ รายการที่ 27 นี้เป็นพระกิ่งเนื้อโลหะสีรุ้งมีน้ำหนักค่ะ เนี่ยนะคะ พระกิ่งเนื้อโลหะสีรุ้งมีน้ำหนักนะคะ สวยๆเดิมๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังมีโค้ดนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่ง รายการนี้นะคะ รายการที่ 27 600 บาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ 28 รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดค่ะ มาพร้อมกล่องเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวองค์พระนะคะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือ สภาพดีสภาพสวยแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้นะคะ ตัวหนังสือแบบนี้ เนี่ยนะคะ ขอบข้าง รายการนี้นะคะ รายการที่ 28 หลวงปู่ทวดพิมพ์หลังหนังสือมาพร้อมกล่องเก่าๆกล่องเดิมๆ 600 บาทนะคะ รายการที่ 28 จบไปแล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะ พี่ๆท่านไหนนะคะ สนใจแอดไลน์กันเข้ามาชมรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะคะ หรือสายด่วนปิดด่วนกันได้เลยค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ น้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยทั้งลูกค้าเก่าแล้วก็ลูกค้าใหม่ที่อุดหนุนน้องกันเข้ามาทุกวันเลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ EP หน้า EP นี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ